ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโซเชียลครับสำหรับประเด็นของแก๊งนางฟ้าที่ดูเหมือนตอนนี้จะแตกจะล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดก็ได้มีข่าวออกมานะครับว่าเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจและก็เป็นการมาใช้สิทธิตามกฎหมายพร้อมกับผู้เสียหายคนอื่นๆเพื่อให้ตำรวจสอบสวนดำเนินคดีกับบุคคลหนึ่ง จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่านางเอกชื่อดังอย่างเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณพร้อมทนายความเดินทางเข้าพบกับตำรวจสอบสวนกลางจนมีการคาดเดาสาเหตุที่เจนี่เดินทางเข้ามาพบตำรวจในครั้งนี้ก็เพื่อแจ้งความเอาผิดกับดาราอักษรย่อนอหนูเกี่ยวกับเรื่องปมเงินหลายร้อยล้านบาทที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมขณะนี้เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวครับก็มีรายงานข่าวจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกสาวชื่อดังเดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจริงโดยเป็นการเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 4 กองบังคับการปอส.เพื่อเข้าปรึกษาหารือเกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับกรณีที่เคยนำเงินไปร่วมลงทุนกับเพื่อนศิลปินดาราอักษรย่อนอหนูท่านหนึ่งโดยเนื้อหารายละเอียดที่เจนนี่มาปรึกษากับตำรวจเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ก่อนหน้านี้เจนนี่เองได้มีการนำเงินไปร่วมลงทุนทำร้านอาหารที่ต่างประเทศกับดารานอหนูเป็นเงินหลักล้านบาทมีกำหนดจะเปิดกิจการภายในปีหน้าที่จะถึงนี้กระทั่งต่อมาทราบข่าวว่าดารานอหนูกำลังมีปัญหาเรื่องการหลอกยืมเงินเพื่อนในแวดวงศิลปินดาราด้วยกันจนกลายเป็นหนี้สินหลายร้อยล้านบาทจึงเกรงว่าเงินที่ตนเองนำไปร่วมลงทุนทำร้านอาหารด้วยกันจะไม่มีอยู่จริงจึงตัดสินใจนำเรื่องเข้ามาปรึกษากับตำรวจปอส.ตามคำแนะนำของคนใกล้ชิดหลังเคยโทรศัพท์ไปปรึกษาก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามครับผู้ชมนอกเหนือจากการเข้าพบกับตำรวจแล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องใส่ใจนั่นก็คือข้อความใน IG ของเจนี่ครับก่อนหน้านี้นะครับใน IG Story ของเจนี่โดยออกมาโพสต์นะครับบอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัวจากนั้นก็มีเพื่อนๆดาราได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวของเจนี่จำนวนมากซึ่งเจ้าตัวก็ได้รีโพสต์ข้อความจากเพื่อนๆที่แท็กถึงโดยมีข้อความของเอมมี่มรกตที่เขียนว่าขอมอบเพลงนี้ให้มึงซึ่งเพลงดังกล่าวคือเพลงเจ็บของซิลลี่ฟูลและเจนี่ก็เขียนตอบกลับว่ามันโดนนอกจากนี้เจนี่ยังได้รีโพสต์สตอรี่ของเพื่อนที่แท็กมาถึงเธอซึ่งโพสต์ดังกล่าวเพื่อนได้เขียนว่าน้องนอมีชื่อเต็มว่าอะไรนะคะอ๋อนกสองหัวนี่เอง #SaveJenny เอาเป็นว่านะครับตามกันต่อแบบยาวๆครับสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นนี้เพราะเชื่อเหลือเกินว่าหากดารานอหนูจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากไปกว่านี้อีกแน่นอนรอติดตามครับ